เขาจาริกธรรมคีรีเทวีวิหาร ทำวัตรสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม สาม เวลา แปดนาฬิกา ไหว้พระ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต
เรสาบุคคลา
ปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยาติเตภวตุสัพพมังคลังรัก
อนุโมทา
นุโม ทามิ อืม อืมสาธุอย่าไปแย่งกันเป็นนางงามจักรวาลจรัญพร้อมคณะสงฆ์ดงยางร่วมทำบุญด้วยหนึ่งหมื่นบาท รูปพระอรหันต์แปดพระองค์ พร้อมทั้งภาพหินสลักพุทธวัตรแปดปางแปดภาพ แล้วก็วันนี้พิเศษที่สุดก็คือเราจะได้เปิดบรรยายภาพปริศนาธรรมในโรงมหรสพทางวิญญาณวันนี้เนื่องในงานวันเยี่ยมโนนกุดหล่ม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาตมาก็ได้พาญาติโยมพาคณะสงฆ์ทั่วทุกสารทิศได้มาร่วมทำกิจกรรมตั้งแต่เมื่อวานวันก็อนุโมทนาสาธุกับญาติโยมท่านสาธุชนทั่วแผ่นดินไทยนะที่มาที่อาตมาทราบภาคใต้ก็เยอะ ภาคกลางก็มีภาคเหนือก็มีภาคตะวันออกก็มีมีทั่วไป